สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตเดชฤทธิกุล เลขที่ ยี่สิบห้า ชั้นม ห้าทับสี่ วันนี้ผมจะมาโน้มน้าวใจชวนเพื่อนๆมาโบสถ์ครับ หลายคนอาจจะมองว่าการมาโบสถ์ของชาวคริสต์เนี่ยคือแค่มาฟังเรื่องราวของพระเยซูแล้วก็ไปสารภาพบาปเป็นอะไรที่ฟังดูน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ศาสนาคริสต์เนี่ยมันมีปมอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่แฝงอยู่เยอะแยะเลยนะครับ แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าพระเยซูเนี่ยเกี่ยวข้องกับโรมันยังไง แล้ว ศาสนาคริสต์นะครับก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของประวัติศาสตร์ยุโรปเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือ ศาสนาคริสต์นะครับเข้ามาในไทยครั้งแรกในสมัยอยุธยา โดยชาวโปรตุเกสนะครับที่เข้ามาค้าขายกับชาวอยุธยา โดยพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยมันจะมีอยู่สองตอนหลักๆก็คือเป็นเรื่องราว ก่อนจะมีพระเยซูแล้วก็หลังจากมีพระเยซูไปแล้วนะครับ โดยเรื่องราวก่อนจะมีพระเยซูเนี่ยจะเล่าถึงชนชาติอิสราเอลซึ่งเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือก ให้ไปทำสงครามกับชาวฟิลิสเตียเพื่อขยายดินแดนนะครับ ส่วนเรื่องราวหลังจากมีพระเยซูแล้วเนี่ยจะเล่าถึงการ เกิดของพระเยซูที่พระเยซูคือ เกิดอย่างอัศจรรย์นะครับ พระเยซูไม่ได้เกิดจากอสุจิของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้าทำให้พระเยซูเกิดมาในท้องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อ มารีนะครับ โดยที่นางมารีเนี่ยเขาก็ ยังไม่ได้ไปสมสู่กับชายใดเลยนะครับ แล้วพอพระเยซูโตขึ้นเนี่ย พระเยซูก็ทำการอัศจรรย์รักษาโรคครับ แล้ว ในเยรูซาเล็มในยุคนั้นนะครับ ก็ อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมัน แล้วพวกโรมันเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า เขาก็เลย ทำการตรึงกางเขนพระเยซูนะครับ โดยพวกทหารโรมันนะครับ แล้วพอพระเยซูสิ้นพระชนม์ พวกทหารนะครับ ก็เอาพระศพของพระองค์ไปไว้ในอุโมงค์ แล้วผ่านไปสามวันนะครับ กลายเป็นว่าพระเยซูฟื้นคืนพระชนม์ครับ โดยที่อุโมงค์ฝังพระศพของพระองค์คือ หินที่ปิดปากอุโมงค์อยู่ครับ ก็ถูกกลิ้งพ้นออกไปแล้วภายในอุโมงค์ก็ว่างเปล่าครับ แล้ว ก็มีสาวกมากกว่า ห้าร้อย คนครับ ได้ พบเห็นพระองค์ได้พูดคุยกับพระองค์ ได้กินข้าวกับพระองค์ โดยที่มือและเท้าของพระเยซูนะครับ ยังมี รอยตะปูเป็นรอยตรึงกางเขนอยู่ครับ แบบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เพราะว่าเป็นแผนการให้พระเยซูได้ไถ่บาปที่มนุษย์ได้ก่อขึ้นนะครับ เพราะว่าเลือดต้องล้างด้วยเลือดครับ แล้วหลังจากที่พระเยซูฟื้นคืนพระชนม์ พระเยซูก็อยู่กับสาวกอีก สี่สิบ วัน ก่อนที่พระเยซูจะถูกพระเจ้ารับขึ้นไปให้ ลอยขึ้นไป ในหมู่เมฆแล้วก็กลับสู่สวรรค์ที่พระองค์จากมาครับ แล้วหลังจากนั้นพวกสาวกก็ได้นำเอาเรื่องราวของพระเยซูไป ประกาศในเมืองต่างๆในยุโรป แต่ด้วยความที่ยุโรปในตอนนั้นถูกปกครองโดย จักรวรรดิโรมันทำให้ สาวกหลายคนถูกฆ่าตาย จนกระทั่งมีจักรพรรดิโรมันคนหนึ่งชื่อ คอนสแตนตินมหาราชนะครับ เขาเชื่อ ในศาสนาคริสต์ ก็เลยประกาศให้ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติโรมันครับ ส่งผลให้ ผู้คนหลายคนในยุโรปเนี่ยก็นับถือศาสนาคริสต์กันนะครับ จนกระทั่งในคริสตศักราชที่ สี่ร้อยสิบ กรุงโรมถูกตีแตกโดยกลุ่มอนารยชนนะครับ ทำให้ทั่วทั้งยุโรปที่เคยอยู่รวมกันเป็นจักรวรรดิโรมันเนี่ยก็แตกออกเป็นอาณาจักรต่างๆ เรียกว่ายุคกลางนะครับ แล้วในยุคกลางเนี่ยแหละครับ ศาสนาคริสต์ก็ได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปกครองอาณาจักรต่างๆในยุโรปโดยองค์พระสันตะปาปานะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ การมาโบสถ์ไม่ใช่เรื่อง น่าอายครับ เพราะว่าที่โบสถ์มีกลุ่มเพื่อนๆวัยรุ่นมากมายครับ ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง เอ่อเพื่อนๆเสมอครับ แล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ย โดยเฉพาะ เรื่องปัญหาความรักนะครับ ทางโบสถ์เราก็ยินดีให้คำปรึกษาครับ แล้วในพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่ข้อความเปรียบเทียบประมาณว่าคนที่เชื่อพระเยซูนะครับ เหมือนกับพระเยซูจะปกป้องเขา จากมารซาตาน เหมือนกับว่าคนคนนั้นนะครับ ได้รับการสวมชุดเกราะโรมัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา เขาก็จะไม่หวั่นไหวครับ สุดท้ายนี้ผมขอปิดจบด้วย ข้อความที่ว่าถูกทิ้งก็แค่หยิบชุดเกราะโรมันขึ้นมาใส่จะได้ไม่ฟุ้งซ่านครับ ขอบคุณครับ